จ๊ะเอ๊ะ <laughs> อ่ะจ๊ะเอ๊ะก่อน จ๊ะเอ๊ะ <laughs> จ๊ะเอ๊ะ น่าน่าไม่มีเสียง จ๊ะเอ๊ ยายไฝเหรอลูกยายไฝไม่มีเสียงเสียงหายไปไหน โอ้เสียงยังไม่มา อันนั้นเสียงยังไม่มาเหรอลูก ยายไฝไฝตรงไหนไฝตรงนี้เองเนี่ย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  เออยายไฝของแม่ กินเก่ง ซุกซน หายหวัดแล้วนะคะ ไหนดูสิลูกไหนดูสิคะ โอ้เสียงมาแล้วเสียงเริ่มมาแล้วอันนี้ เสียงเริ่มมาแล้วไหนดูสิน่าเอว เอวเหรอลูก เอวยายไฝเหรอคะเออไหนดูซิไหนดูซิไหนแม่ถามก่อนไหนแม่ถามสิไหนคุยกับแม่หน่อยสิคะ อึ๊บไหนไหน ไหนคุยกับแม่หน่อยสิคะ เป็นยังไงบ้างหตอนเนี้ย ห ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง อ่ะ <laughs> มีความสุขดีใช่ไหม อ่าใช่ อ่าใช่สบายขึ้นเยอะเลยใช่ไหม อ่าใช่ไหมคะ อ่าใช่แล้วโอ้สบายขึ้นเยอะ อ๋อไม่หิวโหยแล้วใช่ไหมคะ ใช่ ไหนดูซิทำเสียงทำเสียงมันเพิ่มมังปอนดูสิไหนดูสิ อ่าไม่หิวโหยแล้วใช่ไหมคะ อ่าใช่ มีความสุขมากเลยทำท่าดีๆสิ อืม มีความสุขมากๆเลยใช่ไหมไหนดูสิ เดี๋ยว สามสี สามสีจ๋า รู้จักชื่อตัวเองไหมลูก ขอจับพุงหน่อยสิอ๋อรู้จักชื่อ อ๋อรู้จักชื่อตัวเองไหนดูสิขอจับพุงหน่อย ขอจับพุงหน่อยเร็ว ไหน สามสี น่ะน่ะน่ะรู้จักชื่อ อืม อันน่ะอันน่ะโอ้โห ขอจับพุงหน่อยเร็วขอจับพุงหน่อยโอ้ยขนนุ่มนะลูก ถ้าจับก็จะลุกหนีเลย <laughs> อุ้ย โอ้